ศาสดาบอกเลยว่าธรรมะนี้ไม่เกินวิสัยของมนุษย์ มนุษย์รู้ตามได้ไม่เกี่ยงกับเด็กไม่เกี่ยงกับแก่ เกี่ยงกันที่อินทรีย์อินทรีย์คือศรัทธาไหม โยมมีศรัทธาพระพุทธเจ้าหรือเปล่า ถ้าโยมไม่ศรัทธาศรัทธาไม่พอโยมก็จะไม่เอาหูมาฟัง โยมจะหันไปฟังอย่างอื่น ใช่ไหม อ่าเวลาโยมไม่มีกำลังที่จะฟังธรรมเนี่ยนั่นคือกำลังของความเป็นอริยะไม่มี แต่ถ้าใครไปพูดเรื่อง โลก รูปเสียงกลิ่นรสนะ อ่า เรื่องบันเทิงโยมจะหูผึ่งเลยมีกำลังที่จะฟังตาสว่าง นะ เวลาเราเที่ยวเราตาสว่างยันเช้าแต่เวลาฟังธรรมหลับ เรียนหนังสือหลับตั้งแต่ต้นชั่วโมงเลยพอครูเข้ามาสอนหลับดีกว่า เราไม่มีกำลังนี่คือความอ่อนแอ ของอินทรีย์คือศรัทธาใช่ไหมอ่า เมื่อศรัทธาไม่มีวิริยะความเพียรที่โยมจะไปฟังธรรมไม่มีตามมาแน่นอน นะจะไปฟังทำไมมีประโยชน์อะไรฟังเพลงดีกว่าฟังคอนเสิร์ตดีกว่าดูหนังดีกว่าได้ความสนุกได้สุขเวทนาใช่ไหมอ่าพระองค์เรียกผู้นี้ว่าผู้มีอัจฉาสัยน้อมไปในเหยื่อของโลกเขาย่อมตรึกตามตรองตามถึงสิ่งอันเป็นกามคุณห้าของโลกอืมพูดกามคุณห้าพวกนี้มีกำลัง นะฟังดีหูผึ่งคอตั้งเลยอืมเป็นยังไงแต่พอฟังธรรมไอ้พวกนี้อ่อนเปลี้ยเพลียแรง <laughs> หมดแรงนะมันเป็นอย่างนี้ นี่คือศรัทธานี่คือวิริยะ นี่คือสติ นะศรัทธาวิริยะสติ สมาธิ และปัญญา นี่คืออินทรีย์ห้าของใครอ่อน บรรลุธรรมช้า <coughs> ของใครแก่บรรลุธรรมเร็ว